มีพันห้าคุกแล้วถ้ามีพักคุกก็ต้องแบบพักคุกขนาดใหญ่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ อยากจะให้หลาย ๆ คนที่ดูรายการนี้อยู่ลองสังเกตพฤติกรรมตัวเองดูค่ะว่าทุกวันนี้เนี่ยตื่นนอนแล้วเนี่ยเข้าห้องน้ำยากหรือเปล่า
เออก็แบบ สนุกดี ทายคู ทายคู
ขับถ่ายยากหรือเปล่า หรือว่าบางคนเนี่ยนั่งขับถ่ายอยู่แล้วคุณจะต้องทำการเบ่งอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญนะคะมันอาจจะส่งผลค่ะต่อในเรื่องของความดันนั่นนั่นเอง
ที วายซีดับเบิลโอเอ็น
เอาจริงแล้วค่ะ พฤติกรรมเหล่านี้มันเป็นได้ทุกเพศและทุกวัย ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมถ้าใครมีปัญหาการขับถ่าย
ทีวาย ซีดับเบิลโอที
หรือบางคนเนี่ยท้องแน่นท้องอืดท้องเฟ้อขับถ่าย สองสาม วันถ่ายครั้งหนึ่ง วันนี้เรามีตัวช่วยค่ะที่ได้รวบรวมนะทั้งพืชผักและผลไม้ นั่นคือตัว Olic Fiber Plus ซี บี ดี นั่นเองค่ะ ถามว่าตัวนี้ดียังไง ต้องบอกเลยว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่าย และคุณรู้สึกว่าการกินผักและผลไม้มากไม่เพียงพอในแต่ละวันแนะนำวันละหนึ่งซองเท่านั้นค่ะ ช่วยเพิ่มเติมกากใยนะคะในระบบลำไส้ และรวมไปถึงค่ะจุลินทรีย์ที่ดีในระบบลำไส้อีกด้วย
กูเล่นคุก กับโรงแรม
ใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาในเรื่องของการขับถ่าย อยากจะบอกว่าให้ลองดูลองเปิดใจ เพราะอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้นะคะตัว Olic Fiber Plus ซี บี ดี มีสารสกัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ โอ เอส นะคะ fructo oligosaccharide มากถึง หกพันห้าร้อย มิลลิกรัม ถือว่าเป็นตัวพรีไบโอติกนะคะที่ช่วยดูดซึมน้ำตาลได้เป็นอย่างดี จี โอ เอส ค่ะ จากประเทศเกาหลีค่ะ ตัวนี้จะกระตุ้นจุลินทรีย์ในลำไส้มากถึง สิบ สายพันธุ์ และทำให้อุจจาระของคุณนะคะ นิ่มมากยิ่งขึ้น การขับถ่ายดีมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงปกติทั่วไปเนี่ยหลายคนนะคะอาจจะเคยรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มาในรูปแบบของไฟเบอร์ ทั่วไปบีบีมั่นใจเลยค่ะ คุณอาจจะยังไม่เคยเจอว่าในหนึ่งกล่องแบบนี้เขามีให้ทั้งหมด สาม รสชาติด้วยกันทั่วไปเนาะคุณอาจจะเคยซื้อ หนึ่ง กล่อง หนึ่ง รสชาติ แต่ว่าวันนี้ Olic Fiber Plus ของเรา หนึ่ง กล่องเรามีทั้งหมด สาม รสชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวแอปเปิล mixed berry และก็ตัวเลมอนนั่นเอง เอาจริงแล้วทานง่ายมาก วิธีการรับประทานไม่ยุ่งยาก ชอบรสชาติไหนเลือกได้เลย ซึ่งเอานี้ดีกว่าเดี๋ยวขอลองเป็น mixed berry บ้าง ตัวเนี้ยมาในแบบซองแบบเนี้ยมันฉีกง่าย ก่อนนอนนะคะ ฉีกแบบนี้เอาน้ำมาหนึ่งแก้ว น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ หรือว่าน้ำเย็นก็ได้ เสร็จปุ๊บค่ะเทลงไปแบบนี้ แล้วก็ใช้ช้อนนะคะในการคนเลย ซึ่งถ้าคุณเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ นั่นก็คือปกติแล้วทั่วไปเนี่ยในรูปแบบของตัวไฟเบอร์ มันอาจจะเป็นก้อนหรือบางครั้งนะคะ อาจจะเป็นเหมือนเมือกเมือกอะทานแล้วรู้สึกว่าทานยาก แต่ตัวนี้ Olic Fiber Plus ซี บี ดี ค่ะ ทานง่าย อร่อย และที่สำคัญไม่หวานไม่มีน้ำตาลอีกด้วยเห็นไหมและถามว่าตัวเนี้ย โอลิไฟเบอร์ Plus ซี บี ดี ของแม่แอน ดียังไง ลองมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าปกติแล้วถ้าลำไส้ของคุณดีมีการขับถ่ายที่ดีแน่นอนค่ะ ปรับสมดุลนะคะในเรื่องของตัวลำไส้ได้เป็นอย่างดีค่ะ มาพร้อมกับตัวพรีไบโอติกแบบนี้ ช่วยค่ะในเรื่องของการปรับระบบทางเดินอาหารล้างสารพิษในตับได้เป็นอย่างดี เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น และต่อมาบีบีมั่นใจเลยค่ะ ว่าหลายคนก็อยากจะสุขภาพดี ผิวดี ชุ่มชื่น สุขภาพดีแบบนี้ตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก วันนี้เน้นย้ำเลยนะคะคุณผู้ชมว่าถ้าใครอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มีทั้งพืชผักและผลไม้ แนะนำรีบโทรมาได้เลยตามเบอร์ด้านล่างตรงนี้นะคะ ทั้งเซตนี้ย้ำเลยค่ะ แต่วันนี้เวลาของบีบีหมดลงแล้วขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายแบบรายการห้าทีสิบโปรได้หรอวันหนึ่ง
เกินนะเนี่ยนี่เกิน